ดูดแรงพุ่งไกล เราขอนำเสนอ ปั๊มน้ำออโต้ OSUKA PS 170 ดูดได้ลึก ดูดได้แรง ส่งสูง 40 เมตร ดูดลึก 9 เมตร แม้จะท่อ PVC หรือท่อยางก็ทำงานได้อย่างสะดวก มอเตอร์เป็นแบบ brushless ตัวใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปถึง 4 เท่า ช่วยยืดอายุการใช้งาน ด้วยความเร็ว 2,800 รอบต่อนาที การดึงน้ำมาใช้จึงแรงไม่มีสะดุด เป็นระบบ IP44 กันน้ำได้ มีครีบระบายความร้อนอย่างดี มาพร้อมกับใบพัดทองเหลืองแท้ ตัวเครื่องมีกำลังไฟ 370 วัตต์ แม้จะในที่สูง น้ำก็ไปถึงและแรงได้ไม่มีตก เพียงแค่เสียบปลั๊กเครื่อง เปิดก๊อกใช้งานได้ทันที แถมได้น้ำที่มาก ปริมาณน้ำ 35 ลิตรต่อนาที รอเพียงแค่ไม่กี่วินาที ก็ได้น้ำมาใช้แล้ว หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่อินบ็อกซ์เลยครับ